ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้แล้วก็มาอยู่กับช่อง funnytime มันพร้อมแล้วใช่ไหมทุกคนที่เราจะกลับมารันวงการ Blox fruits ของเรานั่นเอง ตอนนี้ผมก็มีค่าหัวอยู่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านนะ ตอนนี้ผมต้องการอีก หมื่น ผมจะต้องเป็น ยี่สิบสอง ล้านนะ แต่ค่าหัวมันตา สามสิบ ล้านนะทำไงได้ ผมก็จะมาล่าค่าหัวกันวันนี้นะ และสำหรับวันนี้ที่ผมจะมาล่าค่าหัวนั่นก็คือ ผมต้องการที่จะ ทำที่อะไรวะเนี่ย โอเค เราจะมาล่าค่าหัว เออ ประมาณนั้นแหละ แต่วันนี้ผมจะมาล่าค่าหัวด้วยผลไม้ปีศาจ ผลประตูนะ แล้วก็กีตาร์บลูคซึ่งมัน rework มาใหม่โคตรเท่เลย ตอนนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกนะ หลังจากที่ผมได้ลิ้มรสของรสชาติมา ฝีมือผมก็ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ผมไม่ได้มาเล่นเป็นเวลาหลายเดือนมากๆ นี่กลับมาเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ดาบ MIDNIGHT BLADE แต่ถ้าเราใส่ฮาคิลงไปมันจะ มีออร่ามากกว่าเดิม โอ้โห แทงบักง่ายเลยอะน้อง ก็เดี๋ยวเราจะไปหาห้องกันนะครับ ตอนนี้เรามาดูกันว่าเราจะเจอห้องหรือเปล่า ถ้าเจอปุ๊บผมก็ใส่นัว แล้วผมจะเลื้อนให้ด้วยนะ ไอ้พวกกินเกนไอ้พวกลุมอ่ะ กูจะเลื้อนให้ด้วยนะ คอยดู ว่ามันใส่กูแน่เลย เฮ้ยกูว่าไอ้นี่มันใส่กูแน่เลย นี่ไง บอกแล้วว่ามันต้องใส่กูเนี่ย มาดิ เอาดิ ใส่ โอ้ อุ้ย อุ้ย กิ้งก่า ยอโรโรโรวิโจ โอล่ะ มานี่ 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 อุ้ยเชี่ยเล่นกูเกือบตายเลย มาวะ ไม่มาวะไอ้มัน โอ้มันโกงไปพี่ พี่ พี่มันโกงไปพี่ มันโกงไปลูกพี่ ลูกพี่ กูกลัวแล้วลูกพี่ ผมกลัวแล้วครับพี่ โอ้โห มันบินมาแล้ว มันบินมาแล้วเอ้ยอย่าหลอกหรอกกูหายตัวไอ้สัตว์หวยอ่ะ หายตัวเข้าประตูมิติเลยครับ จังหวะนี้ มังกรก็แพ้เราอยู่ดีนะ ถ้าแบบ ถ้าแบบมันไม่ดูเชิงดีๆ ถ้าฆ่ากูไม่ตาย กูก็จะฆ่ามึงนะเพื่อน เอ้าไปไหนแล้ววะ อ๋อ นี่ไง เอ้ากลายเป็นผลเงาเฉยเลย เอ้าเพื่อน อ๋อนี่ไง เนี่ยทุกคน มันใช้ร่างคนสู้แล้ว เฮ้ยมันจะสแปมกูงี้เลยเหรอ มันจะสแปมกูอย่างงี้เหรอ <coughs> มังกรเหรอ มึงจะสแปมกูอย่างงี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย โมจิ โมจิไงวะ เฮ้ย ตีได้วะ นี่ไงล่ะ หลบมาก่อนครับ ดูเชิงหลบมาก่อน อะไรอะเพื่อน ดูดมาเลยครับ จังหวะนี้ยังไง โอ้ จังหวะนี้ดูเชิงเลยปุ๊บ ปล่อย เรียบร้อยโดน อ่ะดิ อ่ะดิ เอาดิ ไหนวะ เอาเฮ้ย เอาดิ โดนดิ เอาเรียบร้อย โอ้ วิ่งมางี้ก็โดนดิครับเพื่อน ฮัลโหล เป็นนะเปล่า เฮ้ย นี่กูไม่ได้เล่นนานนะเนี่ย เฮ้ย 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 ไปต่อป่ะ ต่อมะ ต่อมะ เนี่ย เฮ้ย โดนว่ะ อุ้ยเอาแล้วได้เรื่อง อย่างนี้ผมแปลงมันเผ่าวิซีได้แต่ผมจะยังไม่แปลงนะ เฮ้ยโมจิไม่ตื่นเอ้ยมึงห้าวจัดอย่างนี้เขาเรียกห้าวแล้ว ฮะ แบบนี้เขาเรียกห้าวปะ ปึ๊บ นี่ไงล่ะโดนปะเนี่ยละโดนของแท้เรียบร้อยโอ้โธ่แบบนี้เขาเรียกห้าวไว้น้องเลยมีคนออกมาวะ วะ ปึ๊บ ชึบ ชึบ ชึบเอาโดนเฮ้ยไอโมจิปะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่แต่เป็นทีเล็ก อะไรอะทีเล็ก สวัสดีทีเล็ก อ๋อลูกพี่กูโดนงาบเอาดี เอาดี วาร์ปก่อน เล็งดีๆครับ เล็งดีๆ เอาดิ เล็งดีๆเล็งดีๆจังหวะนี้กูจะฆ่ามึงทีเล็กทีเล็กหรอนี่ไงอึดนักอึดหนาเนี่ยโดนกู solo queue ไปดิโซโล่ของแท้นะน้องหนึ่งหนึ่งชอบจังเลยแบบหนึ่งหนึ่งแล้วไม่มีคนมากวนนะน้องๆทุกคนครับดูเหมือนด้านหน้าเราจะมีหนึ่งตัวนะเหมือนมันกำลังบวกกันแบบมันๆเลยตรงนี้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไง เอาแล้วไง ได้เชิงแล้วไง อะไร อะไรโอ้ย เอ้ยเฮียเลขสี่เลขสามเลขสามเดี๋ยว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 ทำไมมันเป็นเลขสี่เลขห้าเลยวะเดี๋ยวทำไมไม่เป็นเลขสามวะเลขสามอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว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 กูไม่ได้จะหนี แต่ถ้ากูเอาดาบสู้กับมึงไม่ได้กูจะสู้ทำไมอ้าวตายดีอย่างเงี้ยอืมนี่โง่หลาย เถือกมาเล่นอย่างงี้เมื่อกี้เจอกูกดจับลงน้ำไปดิเฮ้ยตรงนู้นมีคนบวกกันอย่างเมามันเลยว่ะทุกคนเฮ้ยมันบวกกันมันบวกกันตรงนี้มันบวกกันผมเจอห้องละโอ้ยผลน้ำแข็งด้วยเฮ้ยแล้วมันเป็นไรวะนะ เอา เอาค้างหรือเปล่า เฮ้ยอืม ผลเพชรเหรอ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันสลับกันอีกอะมันเป็นอะไรวะ โอ้โอ้โอ้ยกูมาป้องกันแชมป์ เอาละครับ มาดิ โอ้ยปิงปิง โอ้ย มานี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนละ โอ้โหมันหนีวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดเลือดได้อยู่ดูดเลือดได้อยู่ตายอยู่นะ มาดิมาดิ มาดิแปลงร่าง มาดิ มาดิโดนไปดิแบบนี้แหละ แบบนี้แหละโดนคอมโบตูม ล็อกเป้าแล้วก็ซัดหมัด ไปปะ แบบนี้ดึงกลับครับแล้วก็ กิววีสวน ไปวะ ตายวะโอ้โหไม่มีเวลไอ้ห่า โอ้โอ้มาดิ มาดิ แบบนี้แหละพี่ชอบไหมน้องอ้อไม่มีเวลอีกแล้ว โอ้ยน้ำแข็งมันเอาเราอะเอาเหรอเอาเหรอเอ้ยโดนนะโดนนะโดนนะ เฮ้ยโดนนะเรียบร้อยนะ ตายนะเนี่ย ตายนะตายนะ โอ้ยผมโดนว่ะ ผมไม่อยากจะแปลงร่างเลย อุ้ย ไม่ได้ กูบ้าแล้วกูบ้าแล้ว อย่าทำให้กูหลอนกาวไอ้น้อง <laughs> อย่าทำให้กูหลอนกูเกือบตายเฮ้ยไม่รู้ครับเกมนี้ไม่มีคำว่า แชร์ชนะอยู่แล้วอืม อุ้ย โอ้ยโดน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  อุ้ยอุ้ยมันคอมโบว่ะผลกระจกเอ้ยผลเพชรผลเพชร ผลกระจกไม่มีนะครับพูดผิด โดนนะเนี่ย โดนนะเนี่ย อืมเรียบร้อยครับแตกปะโถเอ้ยไอพี่ก็เอาชนะเองได้อยู่แล้วนะเพราะว่าพี่มีร่างขั้นสุดยอดอยู่อ๋อทุกคนดูเหมือนข้างหน้าผมจะเจอคนบวกกันว่ะ มีเลเวลสองพันสี่กับสองพันหกแต่สองพันหกมันไปทางนู้นแล้วมันเหมือนเอามันทำอะไรวะเนี่ยทำไมมันเร็วกันเหลือเกิน มาดิ โอ้ โอ้โห โอ้โหตายเลยทีเดียวเวอร์ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เหมือนมันจะหลบได้ทุกดอกเลยนะผมเห็นนะแบบเปิดฮาคิสังเกตแล้วก็หลบได้เลยอะพอเซียมไม่หนึ่งตัวผมจะไล่ล่าเก็บให้หมดเลยเพราะว่าตอนนี้กูกำลังโรคเรื้อนระบาด โรคเรื้อนสิงกูแล้ว เดี๋ยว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  จะแปมฉันเหรอเพื่อน เพื่อนจะแปมฉันเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาไปเล่นนะ เอาไปเล่นนะเพื่อน เพื่อน อย่าทำเป็นเล่นนะเพื่อนโอ้ย เอาเพื่อนอย่าทำเป็นเล่นเดี๋ยวเพื่อนโอ้ยเจ้าโหได้อยู่ เรียบร้อยครับอีกตัวคิวนึงมาดิอย่าทำเป็นเล่นเพื่อนโอ้โหแม่งนัวกันมากเลยว่ะ เอาดิก็ได้อยู่เนี่ย โอ้มิงเหรอเดี๋ยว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  ทุกคน โอ้ย มาดิ เอ้ย โอ้ย มันนัวกันจังวะ โอ้กูแหลกเลย skill มันเวอร์จัดครับเกมนี้ อืมเกือบโดน ทุกคนใครมองทันก็ช่วยมองด้วยนะ ผมขึ้นฟ้าละไม่ไหว ถ้าอยู่บนพื้นผมน่าจะตรุยเย่ในไม่นาน เอาตรงไหนก่อนเอานี้ก่อน มาดิ ตึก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  โอ้ย มาดิโดดเข้าเลยครับจังหวะนี้ แล้วก็ยิงไปที่ตรงกลาง กันไว้ก่อน มา มาดิ โอ้ย มันก็สุดยอดเกินไปนะ โอ้ยพี่วอนขยับไม่ได้เลยวะเฮีย โอ้ย จุ้ยตัวมังกร โอ้ยขัด skill กูด้วยโอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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  โอ้ยกูจะแตกไอ้เหี้ยกูแตก what ยี่สิบสามล้าน ก็เป็นยังไงบ้างท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฝีมือผมอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนเมื่อก่อนเออแต่เมื่อก่อนกูก็ไม่ได้เก่งหรอกก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการล่าค่าหัวของเรานะค่าหัวตอนนี้ของเราน่าจะโอ้ไม่ขึ้นเลยไอ้เหี้ยก็ไม่เป็นไรครับขึ้นไม่ขึ้นยังไงเดี๋ยวผมเอามาเรื่อยๆนะคลิปพวกนี้ใครที่อยากให้ผมแจกไก่ตันนะครับคอมเมนต์เข้ามานะว่าพี่คลิปหน้าแจกไก่ตันหน่อยประมาณนี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะอาจจะมาสุ่มไก่ตันที่ร้านสุ่มๆแล้วก็มาสุ่มแจกทุกคนแล้วกันนะก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย